สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันต่อในบทที่ 11 เคมีไฟฟ้ากันนะ วันนี้เราจะมาเจอกันในหัวข้อเรื่องการกัดกร่อนของโลหะและการป้องกัน อ้าวแล้วมันเกี่ยวยังไงกับเคมีไฟฟ้าใช่ไหมลูก การกัดกร่อนของโลหะและการป้องกันมันเกี่ยวยังไงกับเคมีไฟฟ้า มันไม่น่าให้ไฟฟ้าออกมาใช่ไหม ก่อนหน้านี้ที่เราเคยเรียนเกี่ยวกับปฏิกิริยารีดอกซ์ในวิชากายภาพหนึ่งใช่ไหมลูก ตัวนั้นเราเคยเรียนเกี่ยวกับคำว่าปฏิกิริยารีดอกซ์แล้ว ปฏิกิริยารีดอกซ์เนี่ย มันคือปฏิกิริยาที่ มีการถ่ายโอนอิเล็กตรอนเสมอใช่ไหม ตอนนั้นเราเคยรู้นิยามมันถูกไหมลูก แต่ถามว่ามันจะเกิดไฟฟ้าขึ้นเสมอไหม ไม่เสมอไปถูกไหม มันจะมีบางปฏิกิริยาที่เกิดไฟฟ้า บางปฏิกิริยาไม่เกิดไฟฟ้าก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ต้องมีการให้รับอิเล็กตรอนเสมอ การกัดกร่อนของโลหะเนี่ยเป็น เรื่องหนึ่ง เป็นปฏิกิริยาหนึ่งที่เป็นปฏิกิริยารีดอกซ์แต่ไม่ได้ให้ไฟฟ้าออกมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยแล้วมันเกี่ยวกับปฏิกิริยารีดอกซ์ได้ยังไงเนาะ ก่อนไปดูตรงนั้น มาดูนี้คำว่ากัดกร่อนคืออะไร พูดอาจจะนึกไม่ออกโอเคเนาะแต่ถ้าเกิดพูดง่ายๆคือมันเกิดคือการเกิดสนิมนั่นเอง วันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าสนิมเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร และมีวิธีป้องกันอย่างไร คำว่าสนิมเกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ยตอนนี้เราจะพูดลึกไปถึงการเกิดปฏิกิริยาด้วย ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นมาทบทวนความรู้เดิมก่อนเนาะ ตัวนี้สาเหตุในการเกิดสนิมมีอะไรบ้าง ตัวนี้เราเรียนมาตั้งแต่ม.ต้นแล้ว ในการเกิดสนิมจะต้องมีปัจจัย3ปัจจัยรวมกัน อันแรกคือต้องมีโลหะ โลหะนี่เป็นโลหะอะไรก็ได้เนาะ อย่างเช่นเหล็กใช่ไหม Fe เหล็ก ทองแดง สังกะสี พวกนี้เกิดสนิมได้เหมือนกัน นอกจากนั้นมีอะไรอีก มีความชื้นในอากาศหรือมีน้ำใช่ไหมยิ่งมีน้ำเยอะยิ่งเกิดสนิมได้เยอะถูกไหมแก๊สออกซิเจนต้องมี3ตัวนี้อยู่ด้วยกันจะเกิดสนิมได้ เพราะอะไรหนูว่าดูสูตรสนิมนะ อันนี้เป็นสนิมของเหล็กเนาะ สนิมก็คือออกไซด์ของโลหะนั่นเอง อย่างเงี้ย เห็นไหมออกไซด์คือโลหะไปทำพันธะกับออกซิเจนเนาะอย่างตัวนี้ Fe2O3 จุด N น้ำจุด N น้ำนี่คืออะไรก็คือมีน้ำมาเกาะกี่โมเลกุลนั่นเองเนาะ ตัวนี้ก็จะเกิดสนิมได้ เราจะเห็นว่าจากสูตรของสนิมเนี่ยต้องมีทั้งออกซิเจน เห็นไหมมันก็เลยต้องมีแก๊สออกซิเจนถึงจะเกิดสนิมได้ ต้องมีน้ำมันถึงจะเกิดสนิมได้ โอเคนะ ก่อนหน้านี้เรารู้เท่านี้ เรารู้ว่าปัจจัยในการเกิดสนิมมีอะไรบ้างใช่ไหมแต่วันนี้เราจะไม่เรียนแค่นี้ เราจะมาดูกันต่อว่า ไอ้โลหะ น้ำออกซิเจนเนี่ยมันไปมีส่วนยังไงในปฏิกิริยาเคมีถึงทำให้เกิดสนิมได้ โอเคเนาะ มาดูกัน ในเรื่องนี้ เราจะไม่พูดแค่ปัจจัยแล้วเราจะลงลึกไปถึงปฏิกิริยา เราจะมาดูกันว่าทำไมถึงบอกว่าการกัดกร่อนของโลหะหรือการเกิดสนิมเนี่ยมันคือปฏิกิริยารีดอกซ์ เนาะ มาดู ก่อนที่จะไปถึงปฏิกิริยามาดูตรงนี้ก่อนโลหะถูกกัดกร่อน เราจะต้องพิจารณาให้ได้ว่า ใครคือปฏิกิริยา reduction หรือ oxidation เหมือนกับปฏิกิริยารีดอกก่อนหน้านี้ที่เราเคยดูสมการเนาะ ปฏิกิริยารีดอกเนี่ยมันคือปฏิกิริยาที่มีการถ่ายโอนอิเล็กตรอนคำว่าถ่ายโอนอิเล็กตรอนคือมีตัวหนึ่งต้องให้อิเล็กตรอนตัวหนึ่งต้องรับอิเล็กตรอนสิ่งที่เราต้องทำให้ได้ในเรื่องนี้ก็คือรู้ไหมว่าใครให้ใครรับอิเล็กตรอน ใครเกิดปฏิกิริยา reduction ใครเกิด oxidation โอเคนะมาดูตรงนี้ เรามาดูที่โลหะก่อน คำว่าโลหะถูกกัดกร่อนเนี่ยลองคิดซิ ว่าคำว่าถูกกัดกร่อนเนี่ยมันคือโลหะเปลี่ยนแปลงจากสถานะอะไรเป็นอะไร คำว่ากร่อนออก ก็คือของแข็ง มันหลุดออกเป็นสารละลายถูกไหมลูก ดังนั้นคำว่าโลหะถูกกัดกร่อนเนี่ยก็คือโลหะ มันเปลี่ยนจากของแข็งกลายเป็นสารละลายนั่นเอง รู้ทำไมตรงนี้รู้ทำไม รู้ตรงนี้แล้วมันจะรู้ปฏิกิริยาทันทีเพราะอะไร ถ้าเกิดเราเขียนสมการใช่ไหมคำว่าโลหะที่เป็นของแข็งก็คือ Fe วงเล็บ S ถูกไหมลูกเลขออกซิเดชันเป็น0ถูกป่ะ สารละลายล่ะสารละลายก็คือ Fe 2บวกถูกไหมวงเล็บ AQ เราจะเห็นว่าจากโลหะเป็นสารละลายตัวเนี้ย มันเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้น จาก0เป็น2เพิ่มถามว่าคือครึ่งปฏิกิริยาอะไรถ้ารู้การเปลี่ยนแปลงของเลขออกซิเดชันต้องรู้ปฏิกิริยาถูกไหม เลขออกซิเดชันเพิ่มก็ออกเพิ่มดังนั้นไอตัวโลหะของเราเนี่ยต้องทำหน้าที่เป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันนั่นเอง ก็คือ Fe เปลี่ยนไปเป็น Fe 2บวกแล้วเกิดการให้อิเล็กตรอนให้กี่อิเล็กตรอนแล้วก็ดูเลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนเนาะตอนแรกอันนี้มันคือ2อิเล็กตรอนแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันสมการอีกทีนึงเนาะ อ้าวได้แล้วหนึ่งครึ่งปฏิกิริยาโลหะ ทำหน้าที่เป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือให้อิเล็กตรอนนั่นเองแล้วใครล่ะคือตัวที่รับอิเล็กตรอนดูรูปนี้นะลูก ตัวนี้ตอนแรกโลหะนะอันนี้คือ Fe นะลูกไอตัวสีเทาๆเนี่ยคือ Fe ที่เป็นของแข็งเนาะมันเกิดการให้อิเล็กตรอนมันก็หลุดออกเป็น Fe 2บวก เห็นไหม หลังจากนั้นมันต้องมีคนมารับอิเล็กตรอนใครล่ะมารับอิเล็กตรอน คนที่มารับอิเล็กตรอนคือแก๊สออกซิเจนนั่นเอง แก๊สออกซิเจนจะทำหน้าที่ในการรับอิเล็กตรอนดังนั้นออกซิเจนต้องเกิดปฏิกิริยา reduction ใช่ไหมลูก รับอิเล็กตรอนแล้วเกิดเป็นอะไรอันนี้ก็เกิดเป็นไฮดรอกไซด์ไอออนใช่ไหมอันนี้คือเกิดจากการดูสมการเนาะดังนั้นเราจะพบว่า รู้แล้วใครเป็นออกซิเดชันก็คือโลหะใครเป็น reduction ก็คือแก๊สออกซิเจนนั่นเอง เราได้สมการ2สมการก็ดูสมการตามที่เราเคยทำการให้รับอิเล็กตรอนให้มันเท่ากันใช่ไหม ตอนแรกอันนี้มัน2อิเล็กตรอนแหละเขาทำให้เป็น4อิเล็กตรอนลองไปคิดกลับเอานะหลังจากนั้นทำยังไงต่อก็รวมสมการสารตั้งต้นเอามาเขียนข้างหน้าใช่ไหมผลิตภัณฑ์เอาไปเขียนข้างหลัง เราจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้มันคือ Fe2 บวกกับไฮดรอกไซด์ไอออนมันยังไม่ใช่สูตรสนิมใช่ไหมลูก มันยังไม่ใช่สูตรสนิมตามที่เราต้องการใช่ไหมเราไม่ได้ต้องการเนาะมันไม่ใช่สูตรสนิมตามที่เรารู้ตั้งแต่แรกเนาะ แล้วมันไปเป็นสนิมได้ยังไงไอ้สองตัวเนี้ยมันสามารถเกิดปฏิกิริยากัน กับแก๊สออกซิเจนและน้ำแล้วให้ ไอรอน2ไฮดรอกไซด์ออกมาได้ และมันไปทำกับออกซิเจนต่อทำกับน้ำต่อมันก็ได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเรื่อยๆจนกลายเป็นออกไซด์ของโลหะแล้วก็มีโมเลกุลของน้ำมาเกาะมันก็คือสนิมนั่นเอง เห็นไหมลูก ทีนี้บางครั้งในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเขาอาจจะเอาเรื่องนี้มาออกก็ได้เนาะ มันจะมี การทดลองบางอย่างที่เขาชอบเอามาออกคือสมมติอันนี้มีโลหะมีน้ำนะแล้วมันเกิดสนิมใช่ไหมเขาจะเอาฟีนอฟทาลีนหยดลงไป เขาอาจจะมาถามเราก็ได้ว่าไอ้ฟีนอฟทาลีนตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีอะไร ดูได้ ได้จากอะไรนี่ไง ไฮดรอกไซด์ไอออนก็คือสัญลักษณ์ของเบสนั่นเองดังนั้นถ้าเกิดเราไปสังเกตสีของฟีนอฟทาลีนเราจะเห็นว่าสีของฟีนอฟทาลีนจะเปลี่ยนจากไม่มีสีเป็นสีชมพูเนาะ ไม่ต้องแปลกใจทำไมถึงมันเปลี่ยนได้เพราะว่าพอเกิดปฏิกิริยา reduction เนี่ยมันจะให้ไฮดรอกไซด์ไอออนคือตัวที่มีสมบัติเป็นเบสออกมานั่นเอง โอเคนะ ได้นะตรงนี้ มาดูต่อในบางครั้ง ในภาวะที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มากๆมันสามารถเป็นปัจจัยส่งเสริมให้เกิดสนิมได้มากขึ้น คือยังไง เพราะว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันสามารถรวมตัวกับน้ำได้ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์รวมตัวกับน้ำมันจะได้กรดตัวนี้ออกมา ชื่อว่ากรดคาร์บอนิกนั่นเอง คาร์บอนิกถ้ารวมตัวได้กรดคาร์บอนิกได้ยังไงหนูลองดูนี่นะ ไอ้สองตัวนี้รวมกันก็จะได้ไฮโดรเจน2อะตอมใช่ไหมคาร์บอน1อะตอมออกซิเจน2บวก1เป็น3อะตอมเห็นไหมไอ้ตัวเนี้ยมันเกิดจากกรดคาร์บอนิกรวมตัวกันนั่นเอง ไอ้ตัวกรดตัวเนี้ยก็จะสามารถไปเกิดปฏิกิริยาเร่งให้เกิดปฏิกิริยาได้เนาะก็เกิดสนิมได้เหมือนกัน โอเคนะ เรียบร้อยเข้าใจแล้วว่าในการกัดกร่อนปฏิกิริยาการกัดกร่อนของโลหะหรือการเกิดสนิมเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันอะไรบ้างที่เป็นรีดักชันเนาะก็คือโลหะจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันแล้วกร่อนออกเป็นสารละลายใช่ไหมส่วนใครล่ะมารับอิเล็กตรอนก็คือแก๊สออกซิเจนมารับอิเล็กตรอนนั่นเอง เห็นนะ ไป ในเมื่อรู้แล้ว ปัจจัยก็รู้แล้วว่ามีปัจจัยไหนบ้างที่ทำให้เกิดการ ผุกร่อนเกิดการกร่อนของโลหะ ดังนั้นในชีวิตจริงของเราเราไม่อยากให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นถูกไหมลูกเราเอาเหล็กมาทำโครงสร้างบ้านเราก็ไม่ได้อยากให้บ้านเราถูกกัดกร่อนไปถูกไหมดังนั้นมนุษย์ก็จะหาวิธีการป้องกันการถูกกัดกร่อนนั้น ทำได้อย่างไรบ้างวิธีการโดยหลักๆก็คือมี3วิธี ในเมื่อปัจจัยในการเกิดสนิมเนี่ยมันคือมีแก๊สออกซิเจนมีน้ำมีโลหะเนาะโลหะเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วโลหะนี่คือสิ่งที่เราต้องคงเขาไว้ดังนั้นสิ่งที่เราจะไปกำจัดก็คือไอ้2ปัจจัยหลังคือออกซิเจนกับน้ำนั่นเอง ทำยังไงดีในเมื่อจะเกิดสนิมได้3ตัวนี้ต้องมาอยู่ด้วยกันใช่ไหมลูกเราก็แยกไอ้2ตัวหลังออกไม่ให้มันมาสัมผัสกับตัวโลหะเราก็จะสามารถป้องกันสนิมได้วิธีแรกก็คือทำได้โดยการเคลือบผิวของโลหะนั่นเอง อย่างเช่นอะไรเอาน้ำมันมาทาเอาสีมาทาเอาพลาสติกมาทาตัวโลหะก็จะไม่สามารถสัมผัสกับแก๊สออกซิเจนหรือน้ำได้ มันก็จะไม่เป็นสนิมเนาะ อีกวิธีหนึ่ง เป็นวิธีที่ทำให้โลหะมีภาวะเป็นแคโทดหรือเราอาจจะได้ยินในชื่อนี้ลูกแคโทดิก คือเดียวกันนะลูก คำว่าแคโทดิก มันก็มาจากคำว่าขั้วแคโทดนั่นแหละ ทำไมถึงเกี่ยวข้องกับแคโทดกลับไปดูนี้ก่อนนะ กลับไปดูปฏิกิริยาที่ โลหะถูกกัดกร่อนเนาะ เวลาโลหะจะถูกกัดกร่อนก็คือเราจะพบว่าโลหะจะเปลี่ยนจากของแข็งเป็นสารละลายนั่นคือโลหะจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน คำว่าปฏิกิริยาออกซิเดชันถามว่าเป็นขั้วอะไรก็คือขั้วแอโนดถูกไหม ในเมื่อโลหะเมื่อถูกกัดกร่อนเขาจะทำหน้าที่เป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือขั้วแอโนด ดังนั้นถ้าเราไม่อยากให้โลหะเกิดการกัดกร่อน เราก็ต้องทำให้เขาอยู่ในรูปตรงข้ามถูกไหมลูกก็คือทำให้เขาเป็นปฏิกิริยารีดักชันหรือขั้วแคโทดแทนโอเคไหมมันก็จะป้องกันการกัดกร่อนได้มันก็คือที่มาของการป้องกันการกัดกร่อนในวิธีที่2นั่นเองแคโทดิก ทำได้อย่างไรบ้างล่ะ รู้แล้วเนาะ จะทำให้ป้องกันการกัดกร่อนก็คือแทนที่กัดกร่อนเนี่ยก็คือปฏิกิริยาออกซิเดชันไม่อยากให้กัดกร่อนก็ทำให้เป็นรีดักชันหรือทำให้เป็นขั้วแคโทดซะ วิธีแรกทำได้อย่างไรบ้าง 1. ทำได้โดยการพันโลหะที่ต้องการป้องกันสนิมด้วยโลหะที่มีค่า E สูงที่ต่ำกว่า คือยังไงดูนี่นะอันนี้คือแท่งเหล็กเหล็กก็คือ Fe เนาะ แท่งเหล็กคือ Fe อันนี้คือแท่งเหล็กที่เราต้องการป้องกันสนิม ทำยังไงดีไอตัวนี้จะไม่เป็นสนิมก็ต้องไปหาโลหะที่มีค่า E 0ต่ำกว่ามาพันเขาหรือเอามาต่อเขา โอเคไหม ในรูปนี้เขาใช้แมกนีเซียมมาต่อ กับแท่งเหล็กนั่นเองเนาะ มาดูกันทำไมเขาถึงสามารถป้องกันการกัดกร่อนได้ อันนี้คือเหล็ก อันนี้คือสมการ ศักย์ไฟฟ้าครึ่งเซลล์ศักย์ไฟฟ้าครึ่งเซลล์รีดักชันของตัวเหล็กเนาะ อันนี้คือของแมกนีเซียมใช่ไหมลูก ค่า E 0คือลบ 0.44 อันนี้ลบ 2.37 ไอตัวนี้คือตัวที่เราอยากป้องกัน ไอตัวนี้คือเราเอาตัวคือตัวที่เราเอามาพันเนาะ เปรียบเทียบค่า E 0เซลล์เราจะพบว่าค่า E 0เซลล์ของเหล็กเนี่ยมากกว่าถูกไหมลูก ค่า E 0เซลล์รีดักชันครึ่งเซลล์รีดักชันตัวนี้มันน้อยกว่าใช่ไหม ถูกไหมอันนี้ลบ0อันนี้ลบ2อันนี้ยิ่งติดลบมากค่ายิ่งน้อยเนาะอ้าวแล้วค่า E 0มาก E 0น้อยมันเกี่ยวข้องกับอะไร มันเกี่ยวข้องได้ยังไง เราเคยทราบมาก่อนหน้านี้แล้ว เรื่อง ศักย์ไฟฟ้าครึ่งเซลล์รีดักชันใช่ไหม ชื่อมันก็บอกเนาะศักย์ไฟฟ้าครึ่งเซลล์รีดักชันนั่นคือบอกความสามารถในการเกิดปฏิกิริยารีดักชันใช่ไหมลูก ถ้าค่า E 0มากนั่นคือเกิดปฏิกิริยารีดักชันได้ดีถูกไหม ยิ่งมากยิ่งรีดักชันได้ดี ถูกไหมลูก ในทางตรงข้ามก็คือเกิดออกซิเดชันไม่ดี ออกซิเดชัน ไม่ดี เนาะ แต่ถ้าเกิด E 0น้อยๆมันก็กลับกัน ก็คือเกิด reduction ไม่ดี แต่เกิด oxidation ได้ดีถูกไหม เกี่ยวอะไร มาดูตรงนี้ ไอ้ตัวนี้ค่า E 0มากกว่า ถามว่ามันอยากเกิดปฏิกิริยา reduction หรือ oxidation มากกว่ากัน E 0มากกว่าต้องเกิด reduction ได้ดีถูกไหมลูก ดังนั้นไอ้ตัวเหล็กของเราเนี่ยก็จะเกิดปฏิกิริยา reduction หรือเป็นขั้วแคโทดนั่นเอง เห็นไหม ส่วนไอ้ตัวนี้ E 0น้อยๆ E 0น้อยเกิด reduction ได้ไม่ดีแต่เกิด oxidation ได้ดี ดังนั้นตัวที่มีค่า E 0น้อยกว่าก็จะเกิดปฏิกิริยา oxidation ขั้วก็คือขั้วแอโนดเนาะ มาดูกันจากเมื่อกี้เราบอกว่าการที่โลหะเราจะกัดกร่อน ถูกกัดกร่อน มันจะเกิดปฏิกิริยา oxidation ใช่ไหมลูกตอนนี้พอเราเอาโลหะที่มีค่า E 0ที่ต่ำกว่ามาต่อ กลายเป็นโลหะเราไม่เกิด oxidation แล้ว โลหะเราจะกลายเป็น reduction ปฏิกิริยา reduction แทนแล้วเป็นขั้วแคโทดแทนลูก ส่วนไอโลหะที่เราเอามาต่อเนี่ยไอตัวนี้จะเกิดปฏิกิริยา oxidation เป็นแอโนดแทน นั่นหมายความว่าอะไรแทนที่โลหะเราจะกัดกร่อนเราเอาตัวอื่นที่มีค่า E0 น้อยกว่ามาเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันแทนก็คือมาเกิดการกัดกร่อนแทนนั่นเอง มันก็จะสามารถป้องกันการกัดกร่อนได้ เนาะแทนที่ตัวนี้จะเกิดออกซิเดชันแล้วถูกกัดกร่อนเราก็เอาตัวที่มีค่า E0 ต่ำกว่ามาต่อให้เขาเกิดออกซิเดชันแทนแล้วก็ถูกกัดกร่อนแทนนั่นเอง โอเคนะอันนี้คือวิธีแรกในการทำแคโทดิกเนาะวิธีที่2สามารถเอาโลหะตัวนั้นน่ะไปต่อกับขั้วลบของแหล่งกำเนิดไฟฟ้า DC ก็คือกระแสตรงเนาะเดี๋ยวทำไมถึงต้องใช้กระแสตรงเดี๋ยวอธิบายอีกทีนะ อย่างเช่นตัวนี้ เราเอาท่อเหล็ก เราต้องการป้องกันการเกิดสนิมของท่อเหล็กเราเอาไปต่อกับขั้วลบของแหล่งจ่ายไฟ ทำไมมันถึงช่วยป้องกันการกัดกร่อนได้มาดูนะถ้าเกิดเจอแหล่งจ่ายไฟแบบนี้รู้ว่าอันนี้ขั้วบวกอันนี้ขั้วลบเราจะสามารถบอกทิศทางในการไหลของอิเล็กตรอนได้ทันทีใช่ไหมอิเล็กตรอนเนี่ยเป็นลบเนาะ แสดงว่าเขาก็ต้องวิ่งเข้าหาขั้วบวกใช่ไหม คือว่าทิศอิเล็กตรอนจากการดูแหล่งกำเนิด แหล่งจ่ายไฟเนาะ ไอ้นี่ขั้วบวกแสดงว่าอิเล็กตรอนก็ต้องวิ่งเข้าหาขั้วบวกแต่ต้องวิ่งออกจาก ขั้วลบถูกไหมลูก โอเคนะ อิเล็กตรอนเป็นลบก็ต้องวิ่งเข้าหาบวกออกจากลบโอเคนะแต่อย่างนี้ ทีนี้เรามาดูกันว่าไอ้ที่ท่อเหล็กของเราเนี่ยมันเกิดปฏิกิริยาอะไรทำไมถึงสามารถป้องกันโลหะป้องกันการกัดกร่อนของโลหะได้เนาะท่อเหล็กอยู่นี่ ดูอิเล็กตรอนมันไหลมาอย่างนี้ใช่ไหม อิเล็กตรอนมันไหลมาอย่างนี้นะ ถามว่าไอ้ท่อเหล็กเนี่ยเกิดการให้หรือรับอิเล็กตรอน ให้หรือรับลูก ไหลเข้าหาท่อเหล็กแสดงว่าท่อเหล็กทำหน้าที่ในการรับอิเล็กตรอนแสดงว่าท่อเหล็กต้องเกิดปฏิกิริยา reduction ใช่ไหม reduction ก็คือเป็นขั้ว แคโทดนั่นเอง ก็จะป้องกันการกัดกร่อนได้ถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดกัดกร่อนต้องทำหน้าที่เป็นออกซิเดชันเราเปลี่ยนเขาให้กลายเป็น reduction ซะเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นแคโทดซะมันก็จะ สามารถป้องกันได้ แต่ถ้าเกิดเราต่อขั้วผิดเราดันไปต่อขั้วบวก เกิดอะไรขึ้นลูก กลายเป็นไอตัวท่อเหล็กเราเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันผุกร่อนเร็วกว่าเดิมใช่ไหม โอเคนะ ไปดูข้อที่3วิธีที่3คือสามารถทำได้โดยการชุบโลหะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวได้ไปดูอีกหนึ่งหัวข้อหนึ่งเนาะการชุบโลหะคือไงก็เอาโลหะมาเคลือบผิวมันทำให้ ป้องกันการหลุดล่อนได้เนาะตรงนี้เกิดป้องกันผิวของตัวโลหะเราเกิดสนิมได้หรือผสมกับโลหะชนิดอื่นที่เมื่อเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันแล้วได้สารประกอบออกไซด์ที่ยึดติดผิวโลหะไม่หลุดล่อนคือยังไงอย่างพวกเหล็กกล้าไร้สนิมเนี่ยพวกเหล็กกล้าไร้สนิมเขาจะทำการผสมโลหะพวกโครเมียมนิกเกิลเข้าไปด้วยทำไมถึงต้องผสมโครเมียมหรือนิกเกิลไอตัวโครเมียมเนี่ยจริงๆออกไซด์ของโลหะเนี่ยคือสนิมใช่ไหมลูกสนิมของบางตัวเนี่ยมันจะทำให้เกิดการกัดกร่อนหลุดออกเนาะแตกออกแต่สนิมของโลหะบางตัวเนี่ยมันจะแข็งแรงขึ้น อย่างเช่นออกไซด์ของโครเมียมเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นผิวบางๆเนาะแต่ว่ามันจะยึดติดกับผิวโลหะแน่นมากดังนั้นมันก็จะป้องกันไม่ให้เกิดการกัดกร่อนของไอตัวเหล็กข้างในได้ เห็นไหมก็ทำได้3วิธีนะ มาดูตรงนี้ดีกว่า อันนี้เป็นการตรวจสอบความเข้าใจเนาะลองมาดูกันว่าการป้องกันการเกิดสนิมเนี่ยหนูสามารถพิจารณาได้ไหม ตัวข้อนี้บอกว่าการป้องกันการเกิดสนิมของท่อเหล็กโดยใช้โลหะต่อไปนี้รูปใดสามารถป้องกันได้ตัวนี้อันนี้คือท่อเหล็กที่เราต้องการป้องกันการเกิดสนิมนะ เขาทำยังไงบ้างเขาเอาแท่งสังกะสีมาต่อใช่ไหมลูกรูปที่1เอาแท่งสังกะสีมาต่อรูปที่2เอาแท่งทองแดงมาต่อ โดยให้ค่าศักย์ไฟฟ้าครึ่งเซลล์รีดักชันตามนี้ เขาถามว่ารูปไหนที่สามารถป้องกันได้ ดูยังไงดี มันคือวิธีไหนเนี่ย มันคือวิธีที่2ใช่ไหมแคโทดิก ใช่ไหมลูก แคโทดิกทำได้2วิธี1,000โลหะที่ต้องการป้องกันด้วยค่าด้วยโลหะที่มีค่า E0 ต่ำกว่าหรือต่อขั้วลบใช่ไหมอันนี้คือเป็นการเอาโลหะมาต่อ ถามว่าอันไหนที่ป้องกันได้คิดเองก่อนนะคิดเองก่อนนะ ตัวนี้เหล็กเนี่ยคือตัวที่เราต้องการป้องกัน ตัวนี้ต้องการป้องกัน เนาะ ต้องการป้องกันเอาไปต่อกับท่อเหล็ก อันไหนป้องกันได้สังกะสีหรือทองแดง คิดแล้วนะ ถ้าเราจะรู้ว่าเขาป้องกันได้หรือไม่ได้เราก็ต้องเปรียบเทียบจากค่า E0 ถูกไหมลูกจะป้องกันได้ก็ต้องต่อกับตัวที่มีค่า E0 ที่ต่ำกว่าใครต่ำกว่าล่ะ นี่ไงหนูต้องเอาไอ้ตัวที่ต้องการป้องกันเป็นหลักเสร็จแล้วก็เทียบถูกไหมลูกถ้าเกิดหนูเทียบ2ตัวนี้ หนูจะเห็นว่าซิงค์ค่า E0 ต่ำกว่าถูกไหม แต่ถ้าเกิดดูตัวนี้ กับทองแดงอันนี้ลบ 0.44 อันนี้บวก 0.34 อันนี้ E0 สูงกว่าถูกไหมลูก ใครป้องกันได้ลูก สังกะสีถูกไหม โอเคนะสังกะสีสามารถป้องกันได้ดังนั้นรูปที่1สามารถป้องกันการผุกร่อนได้รูปที่2นี่ผุกร่อนเร็วกว่าเดิมโอเคไหม โอเคนะ ในเรื่องนี้ก็มีเท่านี้เนาะเหมือนเดิมถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถถามได้เลยนะ ก็วันนี้ก็จบแล้วเรื่องนี้ขอบคุณค่ะ